สวัสดีครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระราม2นะครับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวเรามาปิดท้ายกันนะครับกับล้อตัวนี้นะครับตัวนี้จะเป็นล้อแท้ติดรถนิสสัน Almera นะครับเป็นตัว Minor Change หรือนิสสัน Note นะครับมันลายเดียวกัน นะครับเพราะฉะนั้นมันใส่ด้วยกันได้หมดนะครับตัวนี้นะครับเป็นล้อ4รูนะครับ100ก็คือลากเส้นผ่านศูนย์กลางจากรูน็อตจุดหนึ่งมาจุดหนึ่งฝั่งตรงข้ามมันจะเท่ากับ10เซนหรือ100มิลเขาเลยเรียก4รูร้อย นะครับตัวนี้ใส่ได้กับรถนิสสันมาร์ช Almera ได้ทุกคัน นะครับเอาว่านิสสัน4รูใส่ได้หมด นะครับของเก่าเทิร์นได้ล้อตัวนี้เคยเป็นหนึ่งในล้อยอดนิยมนะครับที่เรียกได้ว่าตอนนั้นออกมาใหม่ๆนี่ล้อตัวนี้ขาดตลาด หาเปลี่ยนไม่ได้เพราะมีแต่คนจะสั่ง นะครับตอนนี้ก็กระแสก็เริ่มเบาบางลงนะครับแต่ร้านมันก็ยังสวยอยู่นะครับเพราะฉะนั้นลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหา ก็ตอนนี้ราคาไม่แพงแล้วนะครับไม่ต้องจ่ายแพงแบบตอนแรกด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อนะ หลังล้อนะครับจะมีโลโก้นิสสัน นะครับ NISSAN นะครับนิสสันนะ แล้วก็เป็นขอบ15กว้าง5นิ้วครึ่ง นะครับออฟเซ็ตอยู่ที่40นะครับออฟเซ็ตอยู่ที่40นะครับตัวนี้เป็นล้อแท้นะครับติดรถเลย นะครับ เหมือนเดิมนะครับที่ผมบอกไปนะใส่นิสสันมาและ Almera ได้ทั้งชุดล้อพร้อมยางเริ่มตั้งแต่หลักพันนะครับจนถึงประมาณหลักหมื่นบวกลบแล้วแต่สภาพยางนะครับของเก่าเทิร์นได้เนาะนะครับหน้าร้านเราเป็นเส้นสีขาวแดง นะครับร้านอยู่พระราม2บางขุนเทียน อยู่เลยซอยเทียนทะเล21นะครับหรือ21มา200เมตร ไม่ต้องเข้าซอยนะครับถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจนะครับติดต่อมาได้ นะครับผมส่วนคลิปนี้นะครับผมก๊อฟจากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้เดี๋ยวคลิปหน้าโอกาสหน้าเรากลับมาพบกันใหม่ นะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ